เอาละครับก็สวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ ตอนนี้เพื่อนๆอยู่กับเราในช่อง AllAboutGame ทุกเรื่องเกมรวมไว้ที่นี่นะครับผม แล้ววันนี้ก็ผมแอดมินหมีดาวซิ่งแมนนะครับก็จะมายิงบอสในเกม Remnant From the Ashes กันนะครับผม ซึ่งสำหรับบอสตัวนี้ก็มีชื่อว่า Onslaught นะครับผม เป็นบอสที่ผมเจอในโหมด Survival นะครับ โดยบังเอิญแล้วก็ ยังไม่มีทำวิธีการสู้หรือคลิปในการต่อสู้บอสตัวนี้ไว้ในช่องเรานะครับ ก็เลยจะเอามาลงให้เพื่อนๆชมกันเล็กน้อยนะครับ ก่อนจะค่อยไปลุยแบบรีรันเนื้อเรื่องหลักต่อนะครับผม บอสตัวนี้ก็จะมีความสามารถบินได้นะครับ แล้วก็ปล่อยสายฟ้าได้นะครับ ต้องระวังนิดนึงนะฮะ แต่เดี๋ยวอันนี้บอสหายไปแล้วนะครับผม บอสน่าจะหายไปอยู่นะครับ ต้องรอสักแป๊บหนึ่ง ก็จะมีลูกน้องนะครับ อย่างตัวที่บินอยู่อะไรอย่างนี้นะครับเต็มไปหมดนะครับผมมาแล้วมาแล้ว เนี่ยครับเขาจะปล่อยสายฟ้าได้ แต่ว่า เขาต้องบินเข้ามาใกล้ๆตัวเราก่อนนะครับ แล้วถึงจะปล่อยสายฟ้ารอบทิศนะครับ ผมก็จะใช้หน้าไม้ที่ยิงชิ่งนะครับผม โอ้โห อันนี้ <laughs> กิ้งพลาดจริงๆ เนี่ยต้องกะจังหวะนิดนึงนะครับ เป็นตัวที่ผมว่าหลบยากประมาณนึงนะ คือจังหวะที่เราหันไปยิงแล้วเขาโผล่มาเนี่ย อย่างเงี้ย โอ้โห มันจะหน่วงนิดนึง เลยหลบไม่พ้นนะครับ อ่ะ เกยครึ่งหลอดแล้วนะครับ เลือดบอส หน้าไม้ผมก็จะบิ้วเป็นพวกกระสุนแบบแนว มอดวีพอนเนี่ยจะเป็นแบบ สายเผาสาย ติดสถานะนะครับผม ก็เอาฮอตช็อตมาใช้นะครับ ส่วนมอดที่ติดหน้าไม้นี่รู้สึกจะเป็นมอดแบบว่าสโลนะครับฟอสอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะ อันนี้ ลืมแล้ว แต่ว่ามันจะเป็นคล้ายๆหมอกนะครับผม ตอนนี้บอส เลือดใกล้หมดแล้วนะครับ เหลืออีกประมาณ1 ใน 4นะครับ ตอนนี้ อุ๊ย โอ้โห โดนเต็มๆนะต้องกิ้งออกมาหน่อย ปืนหน้าไม้เนี่ยก็จะชิ่งกับ ชิ่งกับพื้นที่แคบๆนะครับ ไม่ก็ยิงที่พื้นก็ได้นะครับ มันจะช่วยให้ทำ damage ได้เยอะนะครับ เนี่ยฮะมันจะชิ่งกับพื้นที่แคบๆแต่เปอร์เซ็นต์การติดคีนี่แทบว่าจะน้อยเลยดีกว่าครับ เท่าที่ผมไปดูมาคือ 5% เองนะครับผม อันนี้หัวใจมังกรหมดแล้วนะครับ ก็จัดการใกล้จะเรียบร้อยละ อีกนิดนึงอีกนิดนึง ใช้ปืนไฟนะครับ ยิงเข้าไปเลยอ้าวไม่โดน เรียบร้อยนะครับ คือถ้าเกิดเรายิงโดนเนี่ย มันจะติดสถานะไฟครับ แต่ว่าก็อาจจะมีโอกาสไม่โดนเพราะว่ามันแค่ 30% นะครับผม ก็จบไปแล้วสำหรับบอส Onslaught นะครับ ส่วนตัวก็ประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่ติดตามรับชมกดไลค์กด Subscribe นะครับ ซึ่งในส่วนนี้นะครับ ผมก็จะตัดส่วนหนึ่งของวิดีโอเนี่ยไปแปะในเนื้อเรื่องหลักที่เล่นใหม่นะครับ เพราะว่าจะได้อธิบายตอนช่วงเริ่มต้นว่าได้แหวน Bright Steel Ring เนี่ยมาจากการปราบบอสระดับที่ 2 ของโหมด Survivor นะครับผมก็มีประมาณนี้นะครับ ส่วนแหวนเนี่ยก็จะทำให้เรากลิ้งหลบไวนะครับ โดยที่ไม่คำนึงถึงค่าหน่วงชุดเกราะที่เราใส่นะครับ ครับ ก็ขอบคุณอีกครั้งนะครับก็เดี๋ยวต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ ไว้พบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย
AllAboutGame ทุกเรื่องเกม รวมไว้ที่นี่